กลายเป็นคนสวยเฉยเลย
กลายเป็นคนสวยเฉยเลย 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 เฮ้อ
กลายเป็นคนสวยเฉยเลย
กลายเป็นคนสวยเฉยเลย กลายเป็นคนสวยเฉยเลย
อ้าว นั่งอยู่ดีๆ กลายเป็นคนสวยเฉยเลย
กลายเป็นคนสวยเฉยเลย กลายเป็นคนสวยเฉยเลยนะคะ กลายเป็นคนสวยเฉยเลย กลายเป็นคนสวยเฉยเลย
อ้าว นั่งอยู่ดีๆ กลายเป็นคนสวยเฉยเลย อ้าว นั่งอยู่ดีๆ กลายเป็นคนสวยเฉยเลย อ้าว นั่งอยู่ดีๆ กลายเป็นคนสวยเฉยเลย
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 อ้าว นั่งอยู่ดีๆ กลายเป็นคนสวยเฉยเลย
กลายเป็นคนสวยเฉยเลย เหมยเฉยเลย
อ้าว นั่งอยู่ดีๆ กลายเป็นคนสวยเฉยเลย
ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ